สวัสดีครับ ผมจะมาผูกไข่ wither storm ครับ wither storm ธรรมดานะครับ งงไหมดูดิทุกคน ดู wither storm มัน command block สวยมากเลย เมื่อลุกมา command block มันเปลี่ยนด้านกับด้านกับหัว โอ้โห นี่คือ wither storm Nether Star ครับ อืม ผมจะเอา เอาเบิร์ดที่มัน เหมือน wither storm ทุกคนดูครับ ผมจะทับให้มัน มันคนจริงๆนะครับดูดิ มันใส่ผมต้อง นะครับดูไฟที่มันทำนะครับเหมือนเหมือนไหมครับดูดิผมว่าทุกคนดูครับ นี่เหมือนไหม เหมือนไหมครับดูดิ มองเลือกกับ นะครับเหมือนไหม เหมือนเหมือนครับมันต้องเหมือน เลือดมันล้นผมต้องเพิ่มเลือดให้มัน เลือดนี้ เลือด โอเค เอิม ทุกคนดูตรง สังเกตตรงตรงตรงเลือดเขาว่า wither storm นะครับ อืม อืม มันเริ่มจะ อย่างนิดนึงอย่างนิดนึง ผมผมงงมากเลยครับ นิดเดียวมันก็ใหญ่นะครับ ดูสิ อู้ อืม ดูดิ มันมอง คุณคุณเสียงคุณนะครับ เสียงเสียงวับเสียงงงเสียงทำได้ไง ไม่ครับคุณ อืม ดูดิ ผมเห็นผมเห็น ผมเห็น มันแอบไม่ไม่ ไม่เนียน มันแอบไม่เนียน ทุกคนดูสิในปากมันมี มีอันเดิมเหมือนคุณดูดิ มันเห็นไหมเห็นไหม อันเดิมไม่เออ มันชอบคนครับมันชอบคน มันเป็นปลาหมึกยักษ์ หรืออะไรยังไงกันแน่ปลาหมึกยักษ์งงนะครับ แค่สามหัวทำไมต้องเป็นปลาหมึกยักษ์สามสองนะครับ สามสามหัวอะไรนะครับ โอ้มันปิด command block ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเสก command block ที่มันมีครับกิว ที่ คอม มา บล็อก ครับ โอเค เหมือนไหมครับดูดิ ไม่ใช่ทุกคนก็ดู เหมือนไหมครับทุกคนดูดิเหมือนไหม เหมือนไหมทุกคนดู เมื่อกี้เหมือนไหมทุกคน เมื่อกี้เหมือนไหม โอเคครับดูครับ แล้วครับ command block มันอยู่ที่นี้ครับผมมองไม่เห็นนะครับ โอ้ โหโหโห โหบอกผมผม เผลอปลูก command block สร้าง command block โอ้มีเสียง มันมีเสียงเรียบร้อยแล้ว โอ้ my god ทำไมมันต้องบ้องใบโอ้โหผมต้องดื่มดื่มมันอย่างเงี้ยตอนนี้มันเวียนหัว มันมียาเวียนหัวหลายครั้งเลยแล้วเนี่ย เจ้าของตัวนี้มันทำให้ผม เวียนหัว อืมโอเค มันจะลงอีกแกผมจะให้มันมาตรงนี้ โอเค โอ้ผมเวียนหัวอีกแก ผม โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ กลายเป็นตัวยักษ์แล้ว ตัวยักษ์แล้วตัวใหญ่นะครับทุกคนดูดิ ง่ายๆนะครับมันฟาร์มง่ายๆแค่คุณโกอาร์มันหนึ่งหนึ่ง ยี่สิบ ง่ายๆนะง่ายง่าย แต่นี่ก็ มันจะดูเถอะ ไม่ทำขึ้นไงครับมันเป็นครึ่งครึ่ง นกเสียงนกแก้ว นะครับ มันเป็น ทุกคนทุกคนเนี่ยของ เอฟ ซี ทุกคนเมื่อวาน ฟ้าผ่านะครับ เมื่อวานฟ้าผ่าที่ใกล้ๆนกแก้วนะครับ ไอ้นกแก้วอยู่ไหนนะทุกคน ดูดินกแก้วอยู่ไหน เฮ้ยไม่ทันแล้วนะครับทุกคน บล็อก ทุกคน นี่ มาก โอ้โห ใหญ่มากเลย ดูดิ โอ้โห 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 ไอโซ โซ โซ ไม่ใช่โซ ผมจะ จะตีมันแล้วก็บล็อกมันไม่ตายคือมันบล็อก มันบล็อกมันหายไปไหน แล้วก็ ก็ตายเองผมไม่ไม่ไม่เจ็บอะไรของ อย่าง ก็วนว่าก็ว่า ก็ก็วนบล็อกบนแล้ว เอาผมไม่ชอบเลยผมไม่ถูกใจอย่างมาก ผมจะ แหม ไป ครับ ซัมมอน ไม่ครับ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่พิมพ์ผิด ต้องมีตัวตัว A ด้วย story เรื่องราว หา story เมื่อกี้ผมพิมพ์ผิด story mode เรื่องราวของ Minecraft โหมด ฮึ เอิม เอิมซีเวซีเวเลส wither storm wither storm ไม่ต้องมาสองนะครับ ไม่ได้ครับต้องคลิกที ดูสิตัวอย่าง พระอาทิตย์ก็จะตกกัน ตัวนี้ของผม นะครับว่าตัวฆ่ายากมากแต่ตัว ฆ่ายากมากตัวนี้ฆ่ายากมากครับตัวนี้ฆ่ายากยาก เพราะว่าดูดิดูดิแขนมันโคตรใหญ่เลยครับดูดิ แขนมันโคตรใหญ่ ดูดิแขนมันนิดเดียวก็ไปใหญ่ก็ ได้ คนดูดิ โอ้ ใหญ่มาก อะไรกันเนี่ย มาก อ่าผมไม่ถูกใจจัดเลย โอ้ต งงมาก เสียงงงมาก ผมไม่ค่อยชอบ เจ้าวิชเนี่ย ไอแม่มดเนี่ย ไอแม่มดบ้าเนี่ย ตัวร้ายเนี่ย ตัวร้ายเลยเนี่ย ตัวร้ายเลยเนี่ยฆ่ายากนะครับ ผมขอบอกเลยครับว่าต้องใช้นี่นะครับดาบเนี้ยครับแบบฆ่า wither storm มันฆ่าทุกตัวได้เลยครับภาพเดียวก็ตายแล้วครับ ครับ นี่ทุกคนดูฆ่าทีเดียวตาย หรือว่าซากอะไรเนี่ยซากให้อะไรเนี่ย Enderman ทุกคนดูดิ Enderman มันจะเอาตัว warp อยู่ได้ โอ้ อยู่นู่นเลย Enderman อย่า warp เถอะ โอ้ยเดี๋ยวผมยากยาก skeleton เอ่อ โอเค แล้วก็ดินโอเคดินซอมบี้โอเค แล้วก็ ซอมบี้วินเล็ก หมู่บ้านกลายเป็นซอมบี้ ชาวบ้านกลายเป็นซอมบี้ และซอมบี้ตัวเด็กก็เกาะหลัง จริงไง นี่ creeper มันก็ชอบระเบิดด้วยนะใช่ทุกคนดูดิ แล้วผมจะฆ่ามุมเป็นเป็นเป็น game mode game mode game mode เอาชีวิตรอดแล้วกัน game mode S ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่จุด S game mode S game mode S ตีเนี่ยตีเนี่ย โอ้โหผมไม่ชอบ โอ้ไม่นะซอมบี้มันพุ่งมาที่ผมแล้ว โอ้ my god โอ้ my god มันพุ่งหน้ามามุ่งหน้ามาที่ผม โอ้ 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 ไม่นะ ผมต้อง ฆ่าทุกตัว โหมันทำผมเลือดล้นเลย อย่าทำอย่าทำ ไอ้แม่มดเอ้ย นี่ทุกคนดูดิผมเกลียดไอ้ตัวเนี้ยมากเลยครับทุกคนดูนอนระเบิดสิ นี่แน่ห้ามระเบิดห้ามระเบิดที่นี่ไม่ให้ให้อนุญาตระเบิด ที่นี่ไม่ให้อนุญาตระเบิดนะครับ เอ๊ะฮู้ฮู้นี่แน่ โอ้ skeleton อยู่นี่ เอ๊ะ โอ้ แค่นี้ครับผมจะทำคลิปแค่นี้ครับ บ๊ายบาย โอ้มันทำผม โอ้ my god เอ๊ะผมเปลี่ยนเป็นดีนะที่ผมเปลี่ยนเป็นแบบ สร้างสรรค์ เดี๋ยว ที่อ่ะติดบ้าเอ้ยอย่าถือจอบ โอ้ บ๊ายบายของทำคลิปแค่นี้ครับ